ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านกูเอง พาพี่พาน้องมายามบ่วงรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะ กับฮวงข้าวตรงๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง บ่ทันเกี่ยว ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องผม ไปยามบ่วงกัน รอบดึก ไปแต่ตี 3 พี่น้องเอ้ย เฮาสิได้อีหยังนั่นก็ไปเบิ่งกัน EP 2 นี้ โอ้ ว้าว โอ้ ทั้งที่คาดการณ์ไว้พี่น้อง มีหนู นี่ พานบ่วง เดี๋ยวบ่าวมีสิปักไว้นี่บาด คือลักษณะนี้หนูมันโดดขวมนี่ หนูมันโดดขวมพี่น้อง นี่มีหนูนะครับเด้อ พานบ่วง เดี๋ยวเฮามาปักเนาะครับเนาะ ไปยามให้สุด มีแค่สามหลังเด้อพี่น้องเด้อ บ่วงบ่าวมี อยู่หมายนี่ เป็นคนหางบ่หลายครับ ใส่ละ ใส่ละพี่น้อง เอา เอา เสียละสำบ่หันนี่ เอา โอ้ นี่หลังหนึ่งครับ ไป อีกหลังหนึ่งพี่น้อง พานอยู่หลังเดียว ไปพี่น้องผม พานซื่อๆ บ่ถืกครับ ไป หมายใหม่เฮา มันฉลาดตั๊ว คู่มื้อนี่คือมันก็เอาตัวรอดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ว่ากัน ไป โอ้ย หมายนี่ก็เอาหมายใหม่ แต่ว่าเที่ยวคลองนี่ ประเด็นสำคัญคือ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี ก็สิประมาณนี้ตั๊วเนาะ ปึ๊บ แล่นมา แล่นมานี่ มา ไป โอ้ มีหลายหม่องพี่น้องผม แต่ถ้าว่าบ่าวมีหางไว้หม่องละสองสามสี่หลังเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยไกล ยังว่าไกล คลิปนี้ก็สิบ่ได้ลงแล้วล่ะ คิดว่ามันแต่บ่ถืกนี่พี่น้องผม มันก็พานบ่วงคู่มื้ออยู่เด้ ใส่ละ นี่ มันก็ยังพานอยู่ ไป หลังสุดท้ายพี่น้อง มันอยู่หม่องใด เพิ่นมักล่ามควายไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยยาก ย้ายไปไสบุนี่บาด หลงสาว ว่ามันขอดไว้อยู่ โอ้ พี่บ่ อุ้ย พี่น้องผม เว้าแฮงบ่ได้ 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 ว่าแล้ว ว่าแล้ว มันหมายนี่มันต้องมี ด้วยบ่วงสี่หลัง บักใหญ่ บ่าวมีว่าจำเป็นต้องจับตายพี่น้อง กกหางใหญ่แนวนี้ต้องจับตาย จับเป็นบ่ได้ ก็บ่แน่ เอ้า เบิ่งก่อน ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว ขาดก็มีกระโพกอยู่ดอก สั้นบ่เอา พู้น ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา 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 ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาพี่น้องผม ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาพี่น้องผม โอ้ ดุพร้อมพี่น้อง ดุพร้อม ดุพร้อม ดุใส่เฮาอีกต่างหาก เดี๋ยวขออนุญาตวางกระโพกก่อน ถ้ามันขาดไปเสียดายตาย ขาดไปเสียดายตาย คันมึงยากหลายกูจับตายเด้ล่ะ เดี๋ยวมาขอดหลังมื้อวานนี่บ่าวมีมายามแล้วมาปักสุดท้ายหมู่พอดีพี่น้อง เห็นมันพลาดเนาะครับเนาะ โอ้ ห้อมขาดพี่น้อง ห้อมขาด ห้อมขาด บ่ฮู้ คันขาดนี่บ่ฮู้ว่าสิแล่นไปไสเด้ คันขาดบ่ฮู้ว่าสิแล่นไปไส แต่ว่าดุแฮง ค่อยๆ กู้ แบบนี้เฮาต้องค่อยๆ กู้ บ่วงหลังหน่อย คันขาดนี่อันตรายแฮง อุ้ย ฮอยถืกแม่พี่น้อง ไปละ ค่อยๆ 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 นี่หลักบ่วงเฮานี่เนาะ เอาหลักบ่วงไปไสล่ะ นี่หลักบ่วงเฮา สิขวางไว้ใส่พี่น้อง โอ้โห พี่น้องผม พี่น้องผม บ่มีเอาออกนั่น โอ้ย สิขาดแล้ว เอาจั่งใดดีอะพี่น้อง บ่าวมีบ่แม่นว่าทำท่าให้เวลาผ่านไปดีเดี๋ยวนี้ คือ โอเค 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 มา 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 ออกมาพี้ก่อน โอเค โอเค ได้ตัวแล้วพี่น้อง ได้ตัวแล้ว คันแนวนี้คือได้ตัวแล้ว โอเค กว่าสิได้พี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม บักเอฟเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ดู เฮาสิเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวมีสิบอกอย่างหนึ่งคือว่าให้เบิ่งว่าหนูดุบ่ดุเนี่ย เบิ่งเอาโลด หนูลักษณะนี้ดุ หนูเปลี่ยวคือฉกรรจ์แฮง แล้วก็โอกาสที่สิขาดนี่สูง เพราะว่าหนูแนวนี้มันสิดิ้นดุ โดยเฉพาะคันพ้อคนเข้าไปกวน คือว่าพ้ออีหยังเข้าไปกวนมันจั่งซี้นะพี่น้อง กัดแหลก นี่เห็นบ่นั่น กัดเอาดินั่น นี่แหละครับ ลักษณะพิเศษของหนูแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอา อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ยี่ฮ่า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  คือมีหม่องใหม่ไปยามอยู่ เดี๋ยว พาพี่พาน้องไปยามอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง พาพี่พาน้องไปยามอีกหม่องหนึ่ง สี่ตัวละพี่น้องผม คันได้หนูแล้วพันสิบ่ไปยามให้เบิดเด้ละบ่วงก็ได้ หมายนี่บ่าวมีก็มั่นใจแล้วครับว่ามีตัวแล้วก็ได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ได้อีหลี แต่ว่าถืกยาก เพราะว่าเหยียบบ่วงบ่าวมีมา 3-4 มื้อติดต่อกันแล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับผม ไปยามอีก หนึ่ง สอง สี่หลังสุดท้ายพี่น้องผม บาดที่นี่หมายนี่หมายโพนขามของคุณยาย หมายโพนตาลเฮานี่พี่น้องผม เบิ่งว่าสิได้จักตัวบ่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะเสียงเจียฮ้องพี่น้อง คันมันกินได้บ่ผิดกฎหมายบ่าวมีมาเอาแล้วนี่ นี่ครับ คันกินได้บ่ผิด พุ้นน่ะ ตาแดงจึ่งครึ่งกิงคิงอยู่พี่น้อง มาเบิ่งหลังแรกกัน บ่าวมีคิดว่าหมายนี่นี่บ่มั่นใจพี่น้อง แต่ว่าฮูดี ทางดี บ่มั่นใจ บ่วง คันบ่วงพานแน่ก็สิไคอยู่ บ่วงก็บ่พาน ถือว่าสี่หลังพี่น้อง บ่าวมีบอกแล้ว บ่าวมีหาบ่วงแต่ละหมายนี่บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ หมายละสองสามหลัง นี่ก็บ่ถืก คันถืกมันดิ้นแล้วนี่ คันถืกดิ้นแล้ว โอ้ โอ้ อ่ะ สองหลังสุดท้ายพี่น้องผม ถืกบ่ถืกอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ สองหลังสุดท้าย ฮูดี ขวยดี บ่เข้าใจเลย ใส่ละบ่วงข่อย เฮ้ย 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 อ๋อ นี่บ่เป็นหยังพี่น้อง แล้วก็อีกหลังนี่หลังหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตเบิ่งก่อน เอา อันนี้ก็บ่เป็นหยัง สองหลังสุดท้าย พุ้นน่ะขวย โหดคักบ่พี่น้องผม เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ขวยงามๆ ทั้งนั้น แต่ว่ามันเป็นกลางเก่ากลางใหม่พี่น้อง ก็เลยบ่มั่นใจหมายนี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฟ้าก็อยากแจ้งแล้ว